สวัสดีครับ นี่ <laughs> จะเบิ่งความขี้คร้านของเถ้าแก่ เถ้าแก่ <laughs> หม้อแบตบ่มีครับ หม้อแบตบ่มี <laughs> จะเบิ่งครับ บ่มีเงินซื้อหม้อแบต เจ้าเบิ่งเอาเด้อ มันบ่มีอีหลีเด้ บัดจังหวะมันบ่มีเนี่ย แล้วก็อีกอย่างมัน อันนี้มันเป็นงานเฉพาะกิจ แล้วอีกอย่างรถดำน่าจะจอดยาวประมาณ 3-4 เดือนพุ้นละ ธันวาพุ้นละ เดือนนี้มิถุนา อีกประมาณครึ่งปี รถดำต้องจอด <laughs> จะเบิ่งกระตุก <laughs> เงียบไปทั่วเนาะหมู่เนาะ <laughs> มันติดบ่นะ โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว มันเป็นทิฟฟี่ครับ แต่ว่าเอามือยุ่งไว้พู้นแล้ว ไหลเข้าปากไว้พู้นแล้ว ติดครับ ติด รุ่นนี้บ่ต้องปั๊มลมครับ เพราะว่าลมบ่เต็ม น้ำมันเบรกบ่มี พอ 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 อย่าปั๊มดน เบรกบ่อยู่น่ะ ไป ไปเลย โอ้ คือเจ็บคอเนาะมื้อนี้เนาะ เป็นการกระตุกรถที่ <laughs> มึงติดแล้วมึงก็แล่นไปไสบ่ได้วะ ถ้าแล่นกระตกพุ้นละ ป่ากล้วยพุ้นละ ใส่รถไถเด้อ นี่ครับ ไม่มีหม้อแบตครับ สังเกต
คนบ่
ฮะ อิหยัง
คนบ่
ได้บ่ บ่น่าได้วะ
ได้บ่
บ่ได้ หักขวาวะ เดี๋ยวเบิ่งบ่มีหม้อแบต โอ้ มึง นี่ก็รถประจำตำแหน่งผมครับ วันนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางไหนเลยครับ ทำงานครับ รับจ้าง ไม่มีหม้อแบตครับ วันนี้ไปสองคันครับ รถดำ รถไถ ขึ้น เป็นรถที่ไม่มีหม้อแบตแต่เราก็ไปได้ เอาหัวออกซะ เอาหัวรถออกเนาะ ให้เป็นคอกเกษตรไปเลย ฮะ ขึ้นนี่แหละอันขึ้นได้ อันนี้ยังดูเท่กว่าเลยครับนี่ อันนี้เท่กว่า แต่ว่า200ขึ้นไม่ได้ครับ หล่อมันบ่ได้ หล่อมันจ่อแห้ง ไปเรียบร้อยครับ เดินทาง
เกือบลงปลากระพู
<laughs>